อยากจะมอบของขวัญ
มามี่เปิดไหมเปิดไหม
ชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่ง
เปิดไหมเริ่มคลิปไหมเริ่มคลิปไหม
วันเกิดของคุณ Happy ธนดล Day สวัสดีครับผมป๊ายปายโอริโอวันนี้ เราจะมาเซอร์ไพรส์คุณนุ๊กธนดลโดยการที่ อยากจะมอบของขวัญชิ้นพิเศษชิ้นหนึ่งให้เป็นวันเกิดของคุณนุ๊กธนดลในวันนี้วันที่ 21 ตุลาคมนะครับครบรอบ 29 ปี มาดูกันว่าวันนี้ปายจะมอบอะไรหรือจะเซอร์ไพรส์อะไรเป็นของขวัญวันเกิดคุณนุ๊กธนดลไปดูกันครับ ในไลฟ์สดบ้าง งั้นลงส่งเป็นแบบ
เก็บเงินของขวัญว่าซื้อของให้บ่
ของม่วงขี้โม่มาก็ได้อาจจะ
เฮ้ย
เช่นแบบสิงโต
ปากกาใกล้ๆกันเลย
หรือว่าเป็น อะไรสักอย่าง โอ้โหขี้โม่ครับ มันส่งดอกไม้พระเจ้าดอกไม้อันเดียวแม่ โอ้โห ขี้อะไรครับ ตอนไหนเนี่ย สายเปย์มากพอแล้ว เอาลูกเร็วลูกเร็ว
เอาลูกเอา
15,000 เหรียญ โอ้โหไม่น่าเชื่อ
หนึ่งเลย
ระดับหนึ่ง แลกเหรียญแลกเหรียญในที่มันมีอยู่ ใน TikTok แลกเหรียญ
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
แลกเลยว่ะ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณคุณนุ๊กธนดลนะสิริแววบ้านโนศิลาตำบลไผ่งามที่ส่งของขวัญ rare item เป็น ลูกอุกาบาตให้ผมด้วยนะครับหรือว่าเป็นหางดาวตก ขอบพระคุณมากขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็ส่งเป็น gift voucher ให้กับผมด้วยนะครับขอให้คุณนุ๊กธนดลและนี่เป็นเดือนเกิดของเขาด้วยครับและแน่นอนก็ ขอให้เขาสุขีแล้วก็มีแต่ความสุขแต่รอยยิ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะครับ รอนุกเลย เอากดเข้ามาใหม่ครับกดเข้ามาใหม่ครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ฟรีทุกอย่างบุฟเฟ่ฟรีหมดครับขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับที่เอื้ออำนวยให้แก่พวกเรานะที่ไปเป็นแขกแล้วก็เลี้ยงเราแบบอิ่มหนำสำราญเลยขอบคุณมากๆครับขอบคุณจริงๆให้นุกธนดลพิมพ์มาเลยครับ คนไม่ต้องพิมพ์ครับ เม้นผมโดนทับ นี่ผมช่วยเต็มที่แล้วนะครับ ผมบอกทุกคนไม่ต้องเม้นหยุดหยุด หยุด อย่าให้นุกเม้น หยุดหยุด stop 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 ขอโทษสิ ขอโทษขอโทษเต็มที่แล้วหยุด หยุด stop ไปส่งของขวัญให้กับทุกคนหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมมอบของขวัญวันเกิดให้กับคุณนุ๊กธนดลในวัย 29 ปีนี้เลย อ้าว ทุกคน 5 4 3 2 1 0 ถึงแล้วนะครับ นี่ก็คือร้านตัดรองเท้านะครับ ก็วันเกิดนี้ก็อยากจะมีของขวัญที่มีชิ้นเดียวบนโลกนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว
ฮัลโหล
ทีหลังเดี๋ยวสักครู่ทุกคนน่าจะได้เห็นภาพรองเท้ากางเกงแล้วว่า
ไปวัดตีนกูมาแต่เหิงนี่
เงียบเงียบเงียบ นะครับ ก็วันเกิดของคุณนุ๊กธนดลในปีนี้ก็ซื้อรองเท้าให้อีกหนึ่งคู่แล้ว คู่นี้เป็นคู่ที่ตั้งใจเลือกไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นลาย แล้วก็ด้วยความคลาสสิก
เจ๋ขอโทษเด้อ
ที่คุณนุ๊กธนดลเขาชอบการแต่งตัวแบบวินเทจผมก็เลยเลือกเป็น รองเท้าคู่นี้ให้สวยมากคู่นี้ก็ขอให้
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
วันเกิดปีนี้มีแต่ความสุขมากๆรองเท้านี้ก็ขอให้พาไปพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ที่สำคัญเลยขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปีนี้ขอให้เป็นปีทอง แล้วก็ขอให้พบแต่กัลยาณมิตรที่ดี แล้วก็เดินทางไปไหนก็มีแต่คนรัก แล้วก็มีแต่คนเอ็นดูนะครับผมสุขสันต์วันเกิดนะครับเพื่อน